สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับเบิร์ดเดินตามป่าตามเขานะนี่เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ทุกคนผมก็มากับเพื่อนแดงนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะมานอนที่บ้านร้างหลังนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยมีพี่เต้แล้วก็พี่สอนเนี่ยได้มาแล้ว แต่ว่าเจอดีผมก็เคยมาแล้วนะครับ ทุกคนก็เจอดีเหมือนกันครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพิสูจน์กันอีกครั้งนะครับ ทุกคนก็โอเคครับ ทุกคนเราก็ไปกันเลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ผมกับเพื่อนเบิร์นนะครับ เดินทางมาได้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคนก็ถึงบ้านร้างแล้วนะครับ ทุกคน โอ้โห
ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะเพื่อน
ใช่ครับเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์
ก็ทุกคนครับ ยังไม่ทันเข้าบ้านเลยนะ
โอ้โหเพิ่งเข้ามาครับทุกคน ผมไม่ทันเข้าอ่ะนะ
ก็สุดยอดแล้วอะเพื่อน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยคิดว่าจะผูกเปกันตรงนี้นะเพื่อนนะ
ใช่ครับคืนนี้นะครับคิดว่าจะผูกเปนอนตรงนี้นะครับ
เราก็ ใช่ครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันเลยครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ สุดยอดอะ ระวังนะเพื่อน
มีด
อยู่นี่เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะนะ
ไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย
หายไปแล้วเมื่อกี้เจอแค่เสี้ยววิ
ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้เจอแค่1 วิเองนะหายไปเลยอ่ะ
ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน
เออเมื่อกี้หายจากอยู่ตรงเนี้ยเจอละเฮ้ยหายเฮ้ยนะ
อะไรวะอะไรเพื่อนเข้ามาดู คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะได้ยินจากชั้นล่างเหรอเพื่อนข้างล่างมีห้องโถงเหรอ
ใช่ไหม ไม่รู้เอ้ยเคยมาแล้วบ้านหลังนี้ผมก็เคยมาแล้วนะครับข้างล่างมีใต้ถุนเลยเพื่อน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องลองเข้าไปดูกัน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำเนี่ยมีแต่ขี้ค้างคาวนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียงนะครับทุกคน
เฮ้ย
เพื่อน
ได้ยินเปล่า
ได้ยินครับ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงมาจากทางไหนครับเพื่อน
เหมือนมีคนร้องอ่ะ
ได้ยินเสียงมาจากทางไหนครับทุกคน ทุกคนช่วยกันฟังคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับทุกคนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ
เฮ้ย
คนละ1ไลค์1 ติดตามนะครับทุกคน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากข้างหลังเราตามเสียงดิเพื่อน
ตัวอะไรวะเพื่อน แล้วก็เมื่อกี้เหมือนมีคนวิ่งอยู่บนหลังคาเลยเพื่อน ก็ทุกคนครับเรามาอย่างเงี้ยเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับทุกคน
มีค้างคาวด้วยตรงโน้นใช่ปะ
เจอครับเพื่อนเจอ ก็จะมีค้างคาวด้วยนะครับเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปก่อไฟกันดีกว่าเพื่อน
โอเคเพื่อน มันคือตัวอะไรครับทุกคนก็เราไปก่อไฟกันดีกว่าเพื่อนไป ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ได้ก่อไฟเนี่ยติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะผูกเปนะครับทุกคน
ครับผม
แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมกับเพื่อนแดงได้ก่อไฟเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงอีกเลยนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกผมเนี่ยก่อไฟกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าพวกผมผูกเปกันเสร็จแล้วเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะลองเข้าไปสำรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็โอเคครับเราเนี่ยผูกเปกันดีกว่านะ ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ได้ผูกเปเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไฟเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆเลยนะครับทุกคน ก็ผมคิดว่าผมเนี่ยกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะลองสำรวจกันอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าตั้งแต่ผมก่อไฟไปเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเสียงของอะไรเนี่ยครับเป็นเสียงปริศนามากๆนะครับทุกก็โอเคครับเราเนี่ยก็เข้าไปสำรวจกันเลยครับ ก็ครับต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะสำรวจกันอีกครั้งแล้วนะครับทุกคน
ครับผม ครับผม
มาสองคนเนี่ยก็อุ่นใจนิดนึงนะเพื่อนนะ
ใช่ไฟฉายเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าสว่างมากเลยนะครับ
อุ้ย ใช่ครับทุกคนรับประกันแน่ๆนะครับถ้าเจอตัวเนี่ยเห็นทั้งตัวเลยนะครับทุกคน
ถ้ามาเนี่ยส่องเจอแน่นอน
ขอให้เจอนะครับ อุ้ย เอาอีกแล้วนะครับทุกคน
เวลาเรามาฝั่งนี้เนี่ยมันชอบดังมาจากฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับเพื่อน
เข้าไปอีกรอบนึงแล้วก็เดินไปดูใต้ถุนนะ
คืนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสำรวจในทั่วเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นเสียงปริศนามากๆเลยนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้แม่งใครวะ เขาได้ไหม
ห้องนี้เปิดไม่ได้หรอก
เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยเห็นนะครับทุกคน ได้ยินแต่เสียงนะทุกคนน่าจะได้ยินเสียงนะเสียงวิ่งฟุบไปเลยนะครับทุกคน ใครก็ไม่รู้นะใช่เมื่อกี้
ใช่ไหมเพื่อน ไป
ได้ยินเสียงชัดเลยเพื่อนลองเข้าไปดูนี่ก่อนอุ้ย
เปิดไม่ได้เพื่อนเมื่อกี้
ล็อกนะครับทุกคน ข้างในนี้น่าจะเป็น
เฮ้ยดังจากตรงนู้น
น่าจะมีศพคนหรือเปล่าครับทุกคนข้างในเนี้ย
ดังจากตรงนู้นนะครับ
ถ้าปีนไม่ได้นะครับทุกคน เนี่ยเพื่อน ข้างในนี้เขาเก็บศพหรือเปล่าเพื่อน
ว่า ที่เขาล็อกอะ
ใช่ใช่ จริงๆเนี่ยขนาดห้องน้ำเนี่ยยังไม่ล็อกเลยเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ยินไหม
ได้ยินครับเมื่อกี้เสียงดังออกมาจากป่านะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับทุกคน
ทุกคนเนี่ย สังเกตเสียงกันดีๆเลยนะทุกคน โอเคเพื่อนลองเข้ามาสำรวจกันตรงนี้ดีกว่า ระวังนะเพื่อน ก็ทุกคนครับ ต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยจะลงไปใต้ถุนบ้านใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
ไป ก็ต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ส่วนกองไฟเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกับเปงอุ้ย
ผมมารอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเข้าสุด
อุ้ยอุ้ย ระวังเพื่อนระวัง โห ผมมาคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้มาใต้ถุนนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามีนะครับทุกคน เหม็นสาบมากเลยเพื่อน
เหม็นมากเลยครับ
อากาศเนี่ยเย็นมากๆเลยนะเพื่อนนะข้างล่างเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยดินเนี่ยขึ้นมาหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนได้ยินคนวิ่งไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
นี่
คนวิ่งอยู่ข้างบน
ใช่
เฮ้ยทุกคนได้ยินหรือเปล่าครับ เฮ้ยผ้าอะไรวะเพื่อน ผ้าเหลืองใช่ไหม เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยคนผมเนี่ยลุกไปหมดแล้วนะครับทุกคน
น่ากลัวมาก
ใช่ครับเพื่อนดีนะเรามากันสองคนนะครับ ผ้าเนี่ยเหมือนจะเป็นผ้าห่อของ มนต์ดำหรือเปล่าเพื่อน เหมือนจะเป็นของพวกเล่นของนะครับทุกคน
เฮ้ย มาแล้ว
อะไรกันแน่เพื่อน ก็เหมือนข้างในเนี่ยจะมีอีกห้องหนึ่งนะเพื่อน ลองหาทางเข้ากันดูไหม
ห้องนี้เหรอเพื่อน
ใช่ใช่ เราก็จะลองสำรวจกันดูนะเพื่อนนะเผื่อว่าอาจจะเป็นห้องเก็บศพหรือเก็บอะไรหรือเปล่าครับทุกคน โอ่งอะไรวะเพื่อน
โอ้ข้างในเนี่ยมี
นู่นก็เหมือนกันนะครับ
ผ้าเหลืองด้วยนะครับทุกคน
น่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคน
นี่นะครับ
นู่นด้วยเพื่อน
เป็นผ้าเก่านะครับตรงนี้
โอ้ ทีนี้เนี่ยเหมือนอุ้ยตุ๊กแก
เฮ้ยตุ๊กแก
ตกใจหมดเลยนะทุกคน
ตกใจ ตกใจเลยนะครับ
ระวังเพื่อนระวัง
ตุ๊กแกแห้งมากเลยเหมือนไม่ได้กินอะไรนะผมกลัวมันกระโดดมาทับผมมากเลยนะครับ
เรามาสำรวจกันอย่างนี้เนี่ยถ้าเจอตุ๊กแกเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะครับทุกคน ตุ๊กแกเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบอยู่นะครับทุกคนว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยได้เลี้ยงมันไว้นะครับทุกคน ห้องเนี่ยอยู่ตรงไหนเพื่อนไม่มีทางเข้านะครับทุกคน
โอเค ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนนั้น โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับขึ้นไป ตรงที่พักเราต่อเลยเพื่อน
ไปโอเคครับทุกคนผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ขอตัวขึ้นไปยังที่พักของพวกผมก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้ขึ้นมายังชั้นบนแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับทุกคนเหมือนมีคนวิ่งอยู่ข้างบนนะครับทุกคน ผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้ส่องดูแล้วก็ไม่เจอนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ย ก็ได้มายังที่พักแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยคิดว่าจะนอนกันแล้วนะเพื่อนแดงนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคืนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นไปยังไงนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ก็ไว้เจอกันตอนเช้านะครับ
โอเคครับ
เฮ้ย เพื่อน เรื่องอะไรวะ เฮ้ย มาหอนเลยเพื่อน เสียงอะไรวะ ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อน ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
สะดุ้งตื่นเลยนะครับ
ใครครับ ไปเราลองไปดูดีกว่าเพื่อน
เมื่อกี้เพื่อนกูได้ยินจากข้างหลั
ใช่ไหม
งเนี่ยใช่
ไปเราลองไปสำรวจกันดูนั่น
เนี่ย ไปเข้าไป
ไป ผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้ยินเสียงมาจากแถวนี้ใช่ไหมเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย ดูท่าจะไม่ดีนะเพื่อนนะเราต้องรีบก่อกองไฟใหญ่ๆเลยนะเพื่อน ไม่มีเสียงเพื่อนไป เข้าว่ารีบไปที่ที่นอนดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้เข้ามายังที่นอนแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนได้ไหมเพื่อน
ได้แล้วเพื่อน
โอเคครับทุกคนผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะขอก่อกองไฟไว้ก่อนนะทุกคน เผื่อจะไล่ได้นะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างอันตรายนะครับทุกคน เราเนี่ยตกใจกันหมดเลยนะครับทุกคน
ครับผม
ก็โอเคเพื่อนเราเนี่ยเขานอนกันดีกว่า ครับทุกคนครับไว้เจอกันตอนเช้านะครับทุกคน ก็ครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยได้ก่อไฟไว้แล้วนะครับทุกคนแต่รอสักพักเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะติดนะครับ แต่ว่าก่อนจะนอนเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางกันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าคืนนี้เนี่ยถ้าไม่ขอเนี่ยนอนกันไม่ได้แน่นะครับ ก็โอเคเพื่อนเราเนี่ยขอเจ้าที่เจ้าทางกันดีกว่านะ
ครับผม
ไปลองไหว้กัน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ได้ไหว้เจ้าบ้านหลังนี้แล้วนะครับทุกคน เจ้าของบ้านนะครับทุกคนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็จะนอนกันอีกครั้งนะครับทุกคนถ้าได้ยินเสียงประหลาดประหลาดเนี่ยผมคิดว่าผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วใช่ไหมเพื่อน
ครับผม ใช่ครับ
ก็โอเคครับทุกคนไว้เจอกันตอนเช้านะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆในยามเช้าด้วยนะครับทุกคน ก็เมื่อคืนเนี่ยค่อนข้าง ได้ยินแต่เสียงแปลกๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไรนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยเดินบนบ้านเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้เนี่ยคือหลอนสุดๆเลยนะครับทุกคนก็ยังไงเนี่ยผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนก็ผมกับเพื่อนแดงเนี่ยก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ